สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันในเพจของ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะ วันนี้นะคะพี่เอ๋พาชมนะคะ All New Isuzu ใหม่นะคะ รุ่นใหม่นะ เป็น 1.9 นะคะ เกรด M Auto 3.0 ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น 3.0 เกียร์ออโต้นะคะ มีทั้ง 1,900 แล้วก็เครื่อง 3,000 นะคะ มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะคะ มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้าง นี่เลยสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ Double Dimension นะคะ ดูมีมิตินะคะหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลย ขอบอกนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ ด้านบนเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นนะคะไล่ layer ลงมานะคะ ตัดด้วยสีเทา สีดำ สีโครเมียมนะคะ ดูมีมิติมากๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดรัวหัวใจให้เพจหน่อยนะคะ มาที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็น bi-beam นะคะ มาพร้อม multifunctional daylight นะคะ อันที่เปลี่ยนอีกอันนึงสังเกตได้นะ ตัวไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวเดิมของเขานะคะครอบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกตัวนี้เขาจะเป็นสีดำเนาะ ตัวนี้เขาเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นสีเทานะคะ ดูเข้ากันกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีเกรด M นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะคะ ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะ รวมเป็น 8 จุดรอบคันเลยนะคะ สวยงามมากๆ ดูมีมิตินะคะ หล่อมากเลยขอบอกนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะคุณคะ มาดูด้านข้างมานี่นะคะ มาดูล้อ พาดูล้อกันบ้างนะคะ ล้อเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะ ลายล้อแม็ก ตัวนี้เป็น Robust Radiant นี่ลายเขานะคะ เป็นแบบแนวออกแนว robot นะคะ ตัดด้วยสีเงินสีเทาตัดกันนะคะ ดูสวยมากๆนะคะ ด้านในนะคะเป็นตัวหนังสือ Isuzu นะคะ วงแหวนด้วยสีแดงนะวงแหวนสีแดงดูสวยมากๆเลยนะคะ ตัดเข้ากันเข้ากันนะ ขนาดยางนะคะ ขนาดยาง 265 60 R18 นะ เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวกันชนหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาด้านข้างนะ ตัวหนังสือ Isuzu ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ เงางามสวยมากดูหรูหรา มากๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รัวหัวใจให้พี่เอ๋หน่อยค่ะ วันนี้พาชมนะคะ All New Isuzu D-Max นะคะเกรด M นะคะ ตัว 3.0 นะคะ มีทั้ง 1,900 แล้วก็ 3.0 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ สวยมากๆนะคะ ดูโดดเด่นนะคะ มาที่มือเปิดนะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ขนาดใหญ่จับกระชับมือ บันไดข้างเป็นสีเงินตัดกับสีดำนะคะ ดูดีนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะคุณคะไปเลยค่ะไปดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะ กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะด้านหลัง4จุดด้านหน้าอีก4จุดนะคะรวมเป็น8จุดรอบคันตัวนี้เป็นเกรด M นะคะดูสังเกตจากด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวหนังสือตัว M นะคะเป็นโครเมียมนะคะ DDI ตัว I เป็นสีเงินเอ้ยสีน้ำเงิน นะคะ หรูหรามากๆเลยนะคะ อันที่ พลาดที่บอกไม่ได้เลยนะคะตัวที่ใหม่ของเรานะคะตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Duo Sonic แบบ LED นะคะที่เปลี่ยนใหม่ก็คือครอบไฟท้ายตัวนี้เป็นสีรมดำนะคะดูเท่ดู สปอร์ตขึ้นนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนขับรถตอนกลางคืนเนี่ยขับตามเนี่ยโอ้โหรถอะไรสวยจังนะคะ ตัวนี้มาดูมือเปิดขนาดใหญ่นะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังนะจอ ถอย นะคะตัวนี้ built-in กับตัวมือเปิดเลยนะคะ มือเปิดขนาดใหญ่จับกระชับมือนะคะขึ้นลงได้ง่ายด้านหลังกระบะท้ายนะคะกว้างขวางมากๆเลยค่ะบรรทุกได้เยอะมากเลยนะคะ ขึ้นลงไม่หนักนะคะ ทีนี้มาดูด้านท้ายกันเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ด้วยนะคะ สวยไหมคะสวยกดไลค์เลยมาเลยค่ะรัวหัวใจมาหน่อยจ้า นะคะพาชมภายในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เอพาชมภายในกันบ้างเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปลดล็อกก่อนอ่ะตัวนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทแบบ กุญแจรีโมทแบบ Genius Entry นะคะมาพร้อม Immobilizer นะคะตัวนี้กุญแจเขานะคะเป็นระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ แล้วก็ อันที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยก็คือตัวเบาะค่ะกล้องไปดูเบาะหน่อยนะคะ ดูเบาะภาพกว้างๆหน่อยนะคะตัวนี้เบาะดีไซน์ใหม่มากๆเลยค่ะมาพร้อมวัสดุหนังสังเคราะห์สีดำหุ้มหนังสังเคราะห์สีดำนะคะดีไซน์ใหม่ แล้วก็พร้อมเสริมเทคโนโลยี Cool Max นะคะที่ช่วยลดการสะสมความร้อนนะคะเวลาเราจอดรถตากแดด เวลาจอดรถตากแดดนะคะเบาะถ้าเป็นเบาะหนังรุ่นเก่าเนี่ยเวลาเรานั่งนะคะมันจะร้อนมากๆเลยแต่ถ้าเป็นเบาะตัวนี้นะคะ ขึ้นไปนั่งได้สบายเลยจะว่าแบบเย็นสบายเลยนะคะ แล้วก็นอกจากเทคโนโลยี Cool Max นะคะก็ยังมีเสริมเทคโนโลยี AVEC นะคะที่ช่วย ลด การสั่นสะเทือนนะคะที่มาจากใต้ท้องรถนะทำให้เราเวลาเรานั่งขับรถไปในทางไกลๆนะคะไปต่างจังหวัดวิ่งระยะทางไกลๆนะคะมันจะ ลดการเมื่อยล้าอาการเมื่อยล้านะคะ ไม่เมื่อย เราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยนะคะ เสร็จแล้วมาดูที่หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ Infotainment Display ขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ แล้วก็ตัวนี้ อีกอันหนึ่งนะคะตัวนี้ก็คือ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์แบบ Dual Zone นะคะปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะแยกอุณหภูมิกันไปเลยนะคะ เป่งๆอ่ะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้จะพูดอะไร เป็นปุ่มตัวนี้นะคะเป็นแบบ piano touch นะคะ เป็นแบบ piano touch แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาใน All New Isuzu D-Max 2022 นะคะ ตัวนี้หน้าจอนะคะเป็นภายในตัวนี้เป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะคะหน้าจอแสดงข้อมูลกับการขับขี่แบบ MID นะคะแบบ TFT นะตัวนี้จะมีระบบแจ้งเตือนการเข้าสู่บริการนะคะเช็คระยะนะคะ ตัวนี้ก็ระบบแจ้งเตือนการเข้าสู่เนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่นที่มีหน้าจอ MID นะคะก็จะเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะคะถึงจะมี นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยวัสดุก็คือจะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะคะ สามารถปรับระดับได้4ทิศทางนะคะสูงต่ำนะคะเข้าออกได้ นะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นหุ้มหนังสังเคราะห์สีดำตัวข้างบนเป็นหนังนะคะ ด้านบนเป็นหนังนะเดินด้ายสีเงินนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้ present ตัวหุ้มอะไรอะเขาเรียกแผงประตูยังคะ แผงประตูก็เป็นวัสดุหนังสีดำเหมือนกันนะคะเดินด้ายคู่นะคะเป็นกระจกไฟฟ้า central lock นะคะกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับเก็บไฟฟ้านะคะในรุ่นเกรด M ตัวนี้นะคะ กระจกไฟฟ้าเนี่ยมาพร้อมระบบ Jam Protection ด้วยนะคะตัวนี้มี Jam Protection ให้ด้วยนะคะเวลาเราเลื่อนกระจกขึ้นเนาะแล้วเวลาเขาเจอวัตถุเขาจะหยุดเด้งกลับทันทีนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บหนีบตัวนี้จะหนีบเบาๆแล้วเขาจะหยุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบ Jam Protection เป็นระบบไฟฟ้านะคะขึ้นลงอัตโนมัตินะเมื่อกี้เราพูดไปถึงตรงไหนแล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะมาพร้อม multifunction นะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะบลูทูธนะคะรับสายวางสายนะคะด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะคะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติตัวนี้ก็จะใช้เวลาที่เราขับทางไกลนะคะ ตั้งกิโลได้ นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ มือจับตรงนี้นะคะตัวนี้ที่เพิ่มมือจับตรงนี้เพิ่มมา8ตำแหน่งด้วยกันนะคะคุณขามี8ตำแหน่งจริงหรือเปล่านะคะนับดูซิ1นะคะ2อ่ะ3ซ้ายขวาค่ะ3 4ค่ะ ไหนอีก ไหนอีกไปอีก5 6นะคะกล้องไป <laughs> แล้ว8 7ค่ะเรามานับเลขกันนะคะ7อ่ะ แล้ว8ตรงไหนอีก8ค่ะมือจับ8ตำแหน่งนะคะขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ ทีนี้ชมภายในกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่ามีช่องเก็บของอะไรเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีนะคะด้านข้างนะคะสามารถจุขวดน้ำนะคะขนาด 1.5 ลิตรขวดใหญ่ๆกันไปเลยนะคะเวลาปั๊มเติมน้ำมันนะคะปั๊มชอบแถม น้ำขวดใหญ่อะไรเงี้ยไม่มีที่วางเวลาวางไว้แบบที่พื้นอะไรเงี้ยชอบกลิ้งไปกลิ้งมาเนอะรำคาญอะไรเงี้ยนี่มาใช้อีซูซุนะคะมีช่องให้ใส่เลยใส่ตรงนี้ได้ด้วย มีด้านนี้ก็มีด้วยที่วางแก้วจะเยอะไปไหนนะตรงนี้ก็มีนะคะฝั่งนู้นก็มี นะคะ ตรงกลางมีอีก ตรงกลางมีอีกนะ ด้านหลังก็มีค่ะคุณขา โอ้โหนะคะ กล่องเก็บของก็เหมือนกันคุณกดปุ่มไอ้กล่องเก็บของสิ กล่องเก็บของเยอะแยะไปหมดนะคะเรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆเลยนะคะในรถยนต์ All New Isuzu ตัวใหม่ของเรานะคะเป็น All New Isuzu D-Max รุ่น 2022 ของเรานั่นเองนะคะอยากจะให้มาลองนั่งมาทดลองขับกันได้นะคะที่โชว์รูมอีซูซุพระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะตัว 1.9 นะคะราคาอยู่ที่ 1,330,000 บาทนะคะส่วนตัว 3,000 ก็อยู่ที่ 1,600,000 เอ้ย 1,64,000 บาทเมื่อกี้พูดราคา 1.9 ถูกหรือเปล่า 1,33,000 บาทนะคะ ล้านนิดๆนะคะแต่ออปชันเนี่ยเยอะมากเลยนะไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เราย้ายมาดูกันด้านหลังกันบ้างนะคะ ปึ๊บ มาด้านในนะคะ ตัวนี้มาพร้อมแอร์หลังนะคะ พร้อมUSB charger ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะชาร์จแบตตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็สามารถ เขาเรียกอะไร ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะเสริมนะคะตัวนี้ก็จะ เสียบไฟได้ประมาณ12โวลต์ นะคะ โอ้โหดีมากๆเลยนะช่องแอร์ เย็นสบายทั่วถึงทั้งห้องโดยสารนะคะ ลำโพง8จุด กระหึ่มทั้งคันเลยจ้ะ นะคะด้านหลังกว้างมากเลยนั่งสบายนะคะเดี๋ยวจะทดลองนั่งให้ดูนะคะขึ้นลงง่ายมากเลยค่ะคุณคะ กว้างมากค่ะนอนเกลือกกลิ้งกันได้เลย เบียดกันไป 4-5 คนยังได้เลย นะคะ ด้านหลัง ตรงนี้มีที่เก็บของให้ด้วยโอ้โห กระจุกกระจิก นะคะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะกับ All New Isuzu D-Max นะคะ 2022 ราคานะคะน่ารัก บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะคุณคะ ตัวนี้นะคะ ราคา นะคะเครื่อง 1.9 นะคะก็จะอยู่ที่ 133,000 บาทแล้วก็เครื่อง 3,000 อยู่ที่ 1,064,000 บาทนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99% นะคะดาวเริ่มต้น 5% นะคะก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 02 946 4000 นะคะหรือทัก inbox ของเพจอีซูซุพระนครสาขารามอินทรากันได้นะคะมีที่ปรึกษาการขายนะคะบริการทุกท่านอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในไลน์หน้านะคะสวัสดีค่ะ